กุญแจสำรองของหัวใจ โยม ถ้าตอนนี้อยู่บนเตียงแล้ว ขอให้ขยับตัวให้สบาย ปล่อยไหล่ลงนิดหนึ่ง คลายกราม คลายหน้าผาก เหมือนเราปลดปมเล็กๆ ที่ผูกไว้ทั้งวัน แล้วอาตมาภาพขอชวนหายใจช้าๆด้วยกันนะ หายใจเข้า ให้รู้สึกว่ากลับมาอยู่กับตัวเอง หายใจออก ให้รู้สึกว่าไม่ต้องรีบแล้ว หายใจเข้า หายใจออก คืนนี้ไม่ใช่คืนที่ต้องชนะอะไร ไม่ใช่คืนที่ต้องทำให้ใครพอใจ คืนนี้เป็นคืนที่เราจะพาใจกลับมาที่ของเดิม กลับมาที่บ้านของมัน ถ้าโยมรู้สึกว่าวันนี้เหมือนเดินไกลมาก ขอให้รู้ว่า ถึงบ้านช้าได้ แต่ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยก็พอ หลายคนทำงานเก่ง ดูแลคนอื่นเก่ง รับผิดชอบเก่ง แต่พอตกกลางคืน กลับไม่รู้จะวางใจไว้ตรงไหน เพราะทั้งวันเราเอาใจไปฝากไว้กับงาน ฝากไว้กับคำพูดคน ฝากไว้กับความคาดหวัง ฝากไว้กับยอดตัวเลข ฝากไว้กับคำว่าต้องดี ต้องทัน ต้องสมบูรณ์ พอเลิกงาน เรากลับบ้านได้ แต่ใจเหมือนยังติดอยู่ข้างนอก ติดอยู่ในแชทที่ยังไม่ตอบ ติดอยู่ในคำวิจารณ์ ติดอยู่ในความกลัวพรุ่งนี้ ธรรมะง่ายๆคืนนี้ที่อาตมาภาพอยากชวนโยมเห็นคือ บ้านของใจ คือความรู้สึกปลอดภัยภายใน และกุญแจที่จะพากลับบ้าน ไม่ใช่คำชม ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมารู้ตัวว่า ตอนนี้เรายังอยู่ เรายังหายใจได้ เรายังมีที่ให้พัก บางครั้งเราเหนื่อยเพราะปัญหา แต่บ่อยครั้ง เราเหนื่อยเพราะใจไม่ยอมกลับบ้าน ยังเดินวนอยู่ข้างนอกทั้งที่ค่ำแล้ว นิทานคืนนี้จะเล่าเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับกุญแจสำรอง กุญแจที่ไม่ได้เปิดประตูบ้านธรรมดา แต่เปิดประตูให้ใจได้กลับเข้าที่พักของมันอีกครั้ง นิทานธรรมะวันนี้ กุญแจสำรองของหัวใจ มีกุลบุตรีคนหนึ่งชื่อการ อายุสามสิบต้นๆ ทำงานฝ่ายประสานงานโครงการ งานของการไม่ใช่งานที่ต้องใช้แรงมาก แต่ใช้ใจมาก เพราะต้องคุยกับคนหลายฝ่าย ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ต้องรับอารมณ์คน ต้องรับแรงกดดันเรื่องเวลา การเป็นคนรับผิดชอบสูง ใครฝากอะไร เธอจำหมด ใครนัดอะไร เธอไม่เคยลืม แต่มีอย่างหนึ่งที่เธอมักลืมเสมอ คือลืมกลับมาหาตัวเอง เธอกลับถึงห้องทุกคืน อาบน้ำ เปลี่ยนชุด กินอะไรเล็กน้อย แล้วก็ล้มตัวลงนอน แต่ก่อนหลับ สมองเหมือนยังเปิดไฟอยู่ เปิดไฟให้เรื่องวันนี้ เปิดไฟให้เรื่องพรุ่งนี้ เปิดไฟให้เรื่องที่ยังไม่ทันทำ การพูดกับเพื่อนบ่อยๆว่า เหมือนร่างกายกลับบ้านแล้ว แต่ใจยังอยู่บนถนน เพื่อนๆก็หัวเราะ เพราะหลายคนก็เป็นแบบนั้น คืนหนึ่ง การเลิกงานดึก ฝนตกปรอยๆ รถติด เธอวิ่งขึ้นรถไฟฟ้า สลับกับเดินเร็วๆ เพราะกลัวถึงห้องช้า พอถึงหน้าหอพัก การควานหากุญแจ กระเป๋าหน้าก็แล้ว ช่องเล็กก็แล้ว ซิปในสุดก็แล้ว ไม่มี กุญแจหาย เธอเริ่มใจเต้นแรง ความเหนื่อยทั้งวันยังไม่ทันได้วาง ความกลัวก็เข้ามาเพิ่ม เหมือนมีคนเอาหินก้อนใหม่มายัดใส่ใจ การพยายามตั้งสติ นึกย้อนว่าใช้กุญแจครั้งสุดท้ายตอนไหน นึกภาพตอนจ่ายกาแฟ ตอนรับเอกสาร ตอนยืนคุยหน้าลิฟต์ ยิ่งนึก ยิ่งฟุ้ง ยิ่งฟุ้ง ยิ่งเหมือนใจหลงทาง เธอนั่งยองๆหน้าประตู ฝนยังตกเบาๆ ลมเย็น แต่ในอกกลับร้อน แล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา ไม่ใช่เรื่องกุญแจ แต่เป็นประโยคที่แทงใจมาก ถ้ากุญแจหาย เรายังหาทางเข้าห้องได้ แต่ถ้าใจหาย เราจะพาใจกลับเข้าที่พักได้ยังไง การเงียบไป เหมือนเพิ่งรู้ว่า เธอใช้ชีวิตแบบไม่มีเวลาหาทางกลับใจมานานแล้ว ขณะที่การกำลังจะโทรหาช่าง มีเสียงคนเรียกจากด้านล่าง หนู หนูอยู่ชั้นนี้ใช่ไหม เป็นเสียงยายเฝ้าหอ ยายอายุหกสิบกว่า ตัวเล็กๆ แต่สายตาใจดี การรีบตอบ ใช่ค่ะยาย หนูกุญแจหายค่ะ ยายยิ้มไม่ตื่นตกใจ เหมือนเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มานับร้อยครั้ง ยายเดินขึ้นมาช้าๆ มือหนึ่งถือไฟฉายเล็กๆ อีกมือหนึ่งถือกล่องเหล็กเก่าๆ ยายพูดว่า ไม่เป็นไร เรามีกุญแจสำรอง แต่ก่อนจะไข ยายขอถามหน่อย หนูหายใจอยู่ไหม การชะงัก คะ หายใจอยู่ค่ะยาย ยายพยักหน้า ดีแล้ว บางคนกุญแจหาย แล้วหายใจหายไปด้วย ใจมันวิ่งเร็วกว่าตัว วิ่งจนลืมว่าตัวเองยังอยู่ตรงนี้ การหัวเราะแห้งๆ เพราะมันจริง ยายไขกุญแจให้ ประตูเปิด แต่การยังไม่รีบเข้า เหมือนเธออยากฟังยายต่อ ยายพูดช้าๆ หนูรู้ไหม บางคนเข้าห้องได้ แต่ไม่เคยเข้าหัวใจตัวเองได้เลย เพราะใจมันยังยืนตากฝนอยู่ข้างนอก ยืนอยู่กับคำพูดคน ยืนอยู่กับความผิดพลาด ยืนอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การพยักหน้า น้ำตาเริ่มคลอโดยไม่ตั้งใจ เธอไม่แน่ใจว่าร้องไห้เพราะเหนื่อย หรือร้องไห้เพราะได้ยินความจริง ยายยื่นกุญแจสำรองให้ แล้วพูดต่อ หนูเอาไปสำรองไว้ แต่จำไว้ว่า คืนนี้ สิ่งที่ต้องสำรองไม่ใช่แค่กุญแจห้อง สำรองความอ่อนโยนให้ตัวเองด้วย การถาม ยาย หนูจะสำรองความอ่อนโยนยังไงคะ ยายยิ้ม นี่ง่ายเลย ก่อนนอนทำเหมือนพาเด็กคนหนึ่งกลับบ้าน เด็กคนนั้นคือใจหนูเอง แล้วยายสอนสี่ขั้นสั้นๆ เหมือนเป็นพิธีเล็กๆ ที่ทำได้ทุกคืน ยืนหรือนั่งนิ่งๆ สิบลมหายใจ บอกใจว่ากลับมาได้แล้ว ถามใจว่าวันนี้หนักตรงไหน แล้วไม่ต้องรีบแก้ พูดกับตัวเองว่าพอแล้วสำหรับคืนนี้ ยายพูดปิดท้ายว่า ใจเราไม่ได้ต้องการคำเทศยาวๆทุกคืน บางคืน ใจต้องการแค่ถูกพากลับบ้านแบบปลอดภัย การยกมือไหว้ยายแล้วเข้าห้องไป คืนนั้นเธอวางกระเป๋า ไม่รีบเปิดมือถือ ไม่รีบเช็คงานค้าง เธอนั่งลงข้างเตียง หลับตานับลมหายใจสิบครั้ง หายใจเข้า เหมือนเรียกตัวเองกลับมา หายใจออก เหมือนวางของหนักลง เธอลองพูดเบาๆกับตัวเองว่ากลับมาได้แล้วนะ แค่นั้นน้ำตาก็ไหล ไม่ใช่น้ำตาโศก แต่เป็นน้ำตาเหมือนคนที่หลงทางนาน แล้วเพิ่งเห็นไฟหน้าบ้าน วันต่อๆมาการยังทำงานหนักเหมือนเดิม ยังมีคนเร่ง ยังมีปัญหาเฉพาะหน้า ยังมีวันที่ผิดพลาด แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ ทุกคืนก่อนนอน การทำพิธีสิบลมหายใจเหมือนเดิม บางคืนเธอแค่หายใจแล้วหลับ บางคืนเธอถามใจว่า หนักตรงไหน แล้วได้คำตอบว่า หนักเพราะกลัวคนไม่พอใจ หรือหนักเพราะโทษตัวเอง หรือหนักเพราะอยากเก่งเร็วเกินไป เธอไม่ได้แก้ทุกข้อ แค่รับรู้ เหมือนเปิดไฟให้เห็นของในห้อง ไม่ต้องจัดให้เสร็จคืนนี้ มีคืนหนึ่ง การโดนตำหนิในที่ประชุม ถึงบ้านเธอรู้สึกเหมือนใจสั่น ความคิดจะวิ่งไปไกลเหมือนเดิม แต่เธอหยุด นั่งลง หายใจสิบครั้ง แล้วพูดกับใจว่า วันนี้เหนื่อยมากใช่ไหม ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันก่อน เพียงเท่านั้น ความแน่นในอกค่อยๆคคลาย เหมือนมีใครค่อยๆเปิดหน้าต่างให้ลมผ่าน การเริ่มเข้าใจว่า การกลับบ้านของใจ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการกลับมามีพลัง พอจะเผชิญปัญหาในวันรุ่งขึ้น สองสัปดาห์ต่อมา การบังเอิญพบกุญแจที่หาย มันอยู่ในช่องลับของกระเป๋าใบเดิม ช่องที่เธอแทบไม่เคยใช้ เธอหัวเราะกับตัวเอง อ้าว อยู่ตรงนี้เอง แล้วเธอก็หยุดคิดนิดหนึ่ง และยิ้มออกมาอีกแบบหนึ่ง เพราะเธอรู้ว่า ต่อให้กุญแจหายอีก ต่อให้วันไหนพังอีก อย่างน้อย เธอมีกุญแจสำรองของใจแล้ว คืนนั้นก่อนนอน การยืนที่หน้าต่างมองไฟถนน แล้วนับลมหายใจสิบครั้งเหมือนเดิม เธอไม่ได้ขอให้พรุ่งนี้ง่าย เธอแค่ขอให้คืนนี้ ใจได้กลับเข้าที่พักของมัน แล้วเธอก็หลับ หลับแบบคนที่ไม่ต้องแบกตัวเองไปทั้งคืน โยม นิทานคืนนี้ไม่ได้บอกว่า ชีวิตต้องเรียบร้อยก่อนถึงจะพักได้ ไม่ได้บอกว่า เราต้องชนะทุกอย่างก่อนถึงจะหลับได้ แต่มันชวนให้เห็นว่า เราฝึกพาใจกลับเข้าที่พักได้ แม้ชีวิตยังมีคลื่น กุญแจสำรองของใจคืออะไร คือลมหายใจบวกความอ่อนโยน คืนนี้ถ้าโยมอยากลองทำตามการ อาตมาภาพขอชวนทำแบบสั้นๆก่อนหลับ นับลมหายใจช้าๆสิบครั้ง แล้วพูดกับตัวเองในใจว่า กลับมาได้แล้ว ถามใจเบาๆว่า วันนี้หนักตรงไหน ไม่ต้องหาคำตอบครบ ปิดท้ายด้วยประโยคเดียว พอแล้วสำหรับคืนนี้ แค่นี้เหมือนเราเปิดประตูให้ใจได้เข้าบ้านของมัน ได้หยุดตากฝน ได้วางรองเท้าหน้าห้อง แล้วนอนอย่างคนที่ไม่ต้องสู้ต่อในความมืด โยม ก่อนจะหลับ ขอให้หายใจเข้าเบาๆ แล้วหายใจออกยาวๆ หายใจเข้า รับรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ หายใจออก ปล่อยสิ่งที่ยังไม่ต้องทำคืนนี้ ถ้าคืนนี้ใจยังไม่นิ่ง ไม่เป็นไร เหมือนเด็กที่เพิ่งกลับบ้านจากวันที่เหนื่อย เขาอาจยังสะอื้นอยู่บ้าง แต่พออยู่ในอ้อมกอดที่ปลอดภัยไม่นาน เขาจะค่อยๆสงบเอง ขอให้โยมวางวันทั้งวันไว้ข้างนอก ให้เตียงนี้เป็นที่พัก ให้ห้องนี้เป็นที่ปลอดภัย และให้ใจได้กลับเข้าบ้านของมันอย่างอ่อนโยน หลับให้สบาย หลับให้เบา แล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ด้วยใจที่ได้พักจริงๆ สาธุ